นุ่นไปตั้งความหวังไว้ดินฟ้าอากาศนะอดีตอนาคตยุ่งไั้หมดหัวใจไม่ตั้งอยู่ในหลักปัจจุบันคืองานที่ทำของตนผลก็ไม่ปรากฏเกินมากไปตั้งไว้กับการเวลาสถานที่นู่นที่นี่ดินฟ้าอากาศนะซึ่งเป็นความผิดจากหลักธรรม ท่านสอนให้ตั้งลงในปัจจุบันทัฏฐ์ทัฐนวิปัสสติให้ดูลงในรับปัจจุบันงานของเรามีอะไรไม่เวลานี้ยุ่งอยู่กับอะไรหัวใจเป็นตัวสร้างความยุ่งวุ่นวายทั้งหลายไม่มีอะไรเกินหัวใจเราอยากจะพูดว่าไม่มีมีหัวใจ,วใจดวงเดียวเท่านี้ที่ก่อเพนก่อไฟเผาตัว เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการหรือความไม่รอบคอบในจร่ยาการแสดงออกของอิฐดวงนี้จะหาอุบายใดมาสอนมาระงับดับสิ่งวุ่นวายทั้งหลายภายในใจก็ไม่มีนอกจากธรรมเท่านั้นธรรมนี่เหมาะสมมากธรรมก็ไม่ทราบจะนำร,รมอะไรให้ เหมาะสมอยู่แหละถ้าไม่มีผู้บอกผู้สอนอางานจงลำบากใจถ้าลงได้สร้างความหวังไว้ข้างนอกจากตัวแล้วจะไม่มีหวังนะต้องสร้างความหวังไว้กับงานที่ตนทํางานที่เราทําสําหรับนักบวดคืออะไรก็คืองานกิตตภาวนา สร้างความหวังไวท้ที่ตรงนี้ตรงที่งานนี่แหละอย่างอื่นไม่ถูกจิตที่หมุนตัวตลอดเวลามีอะไรพาให้มันหมุลนละ่ะปกติของจิตจะต้องคิดต้องปรุงยุ่งเหยิงวุ่นวายอยู่ตลอดมันมีอะไรพาให้ยุ่งเหยิงวุ่นวายนะเราทราบไม่ได้นะ นี่ก็ต้องมีครูวายจารนำธรรมมาจากพระพุทธเจ้านั่นแหละมาสอนมันมีอะไรทั้งหมาสมุทยัยสมุทัยคือก่อให้ทุกทั้งหลายเกิดคือตัวสมุทัยไม่มีอะไรเกินแล้วไม่มีอะไรก่อน,นอกจากสมุทัยอย่างเดียวอย่างเดียวนี้เท่านั้นเป็นผู้ก่อทุกข์แล้วทุกข์เกิดขึ้นเพราะสมุทัยนี้เท่านั้นไม่ได้เกิดขึ้นเพราะอะไร เป็นหลักเป็นสำคัญนะว่านี่ก็เรียกว่าสัจจะสัจธรรมหรืออริยสัจสี่มรรคเครื่องสังหารทุกสมุทัยเป็นผู้ก่อให้เกิดทุกมากเป็นเครื่องสังหารทุกมรรคมีกําลังมากน้อยก็ระงับดับสมุทัยไปโดยล,ล,ลําดับลําดามรรคคืออะไร ท่านแสดงย่น,ยนลงมา,าคือมากแปดมรกคะแปลว่าะวะทางเดินหรือเครื่องดำเนินมีสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกรปรสองอย่างนี้เป็นองค์ของปัญญาความเฉลียวฉลาดนำหน้ามักทั้งหลายสมมาวาจากล่าวชอบสมมากรรมันตะการงานชอบ สมาอาชีวะเลี้ยงชีพชอบนะสัมมาวายามะเพียรชอบเพียรอยู่ในที่สี่สถานท่านก็บอกไว้แล้วสัมมาสติตั้งสติไว้ชอบตั้งไว้ภายในตัวของเราเองสัมมาสมาธิความสงบหรือความแน่นหนามัน่นคงของใจโดยชอบ แต่ว่าคําว่าชอบชอบนะไม่ชอบต้องเป็นคู่แข่งกันจนได้มีอยู่ในนั้นแหละท่านจึอองบอกว่าชอบชอบเมือนท่านกล่าวไว้ในอนุสสตรว่าสัมมเเววาเดวะอาสวหิมุจติปัญญาปาริภัยต่างจิตต่างสัมมะเดวะอาสวหิมุจติจิตที่มีปัญญาเป็นเครื่องซักฟอ,อกกันกรองให้เรียบร้อยแล้ว ย่อมหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวงโดยชอบนั่นฟังดิคือความสําคัญผิดว่าตนหลุดพ้นทั้งๆท,ท,ที่ไม่หลุดพ้นนั่นเรียกว่าไม่ชอบปัญญาที่ใช้ในทางผูกมัดตัวเองโดยสําคัญว่าเป็นการแก้ไขถอดตอนตัวเองปัญญานั้นก็ไม่ชอบเพราะฉะนั้นคําว่าไม่ชอบกับชอบจึงแทรกกันอยู่ในคนคนเดียวในใจดวงเดียวนั้น,นท่านจึงบอกว่า ส,สัมสสสสสมาสัมมาเนี่ยป็นมักแปดเนี่ยนี่สำคัญนี่ที่กล่าวมักแปดเนี่ยนี่คือเครื่องสังหารสมุทัยธรรมาชาติที่ผลิดทุกขึ้นมาให้รับความเดืดร้อนประชาโลกทั้งหลายไม่ทราบนะว่าอะไรเป็นเครื่องก่อทุกข์ให้เกิด แล้วก็ดับแล้วกดับปลายเหตุไม่ดับต้นเหตุมันก็ไม่มีเวลาดับและไม่ดับต้นเหตุก็คือสมุไทยดับต้นเหตุก็ดับด้วยมรคคือเครื่องดับเช่นเดียวกับเราดับไฟด้วยน้ำดับไฟด้วยเชื้อไม่มีทางต้องดับไฟด้วยน้ำเมื่อมรคมีกำลังมากน้อยสมุไทยก็อ่อนตัวลงการผิดทุก ก็อ่อนตัวลงท่านว่าดับทุกข์โดยลำดับลำดานิโรดนิโรดนั่นเป็นผลจากสมุทยัยไม่ใช่นิโรธทำงานเป็นชิ้นเป็นอันขอ้งตัวโดยโดยลำพังเป็นผลสืบเนื่องไปจากมากที่มีกำลังจนแนวความอิ่มสืบเนื่องไปจากการรับทาน จนถึงอิ่มเต็มที่ก็คือพ้าการรับฐานหมุนเข้าไปหนุนเข้าไปนี่ก็เหมือนกันพระเรามากักไม่ค่อยมีกฎมีเกณฑ์ไม่มีเหตุมีผลไม่มีผลประมาณนะแล้วดูดูมันมันขวางตาอยู่ตลอดไม่ทราบเป็นยังไงเคยพูดเสมอตรงนี้นี่แสดงว่าสติห่างจากตัวเอามาก ปัญญาไม่ได้ใช้กันเลยมันถึงได้กระเทือนอยู่เสมอทั้งๆท,ที่เราก็ไม่ใช่เป็นคนฉลา,าดอยู่กับหมู่กับเพื่อนเราก็ไม่ได้สาคัญตนว่าเป็นผู้ฉลา,าดกว่าหมูก่กว่าเพื่อนนะแต่เวลาเจอเข้าไปแล้วมันเป็นยังไงสัมผัสป้าเข้าไปมันจะเห็นในช่องถ้าเป็นนั่งมวยก็เปิดเหนี่ยคางหรกันไกลท,ท,ท,ที่ที่จะตายนี่ไว้ให้เลยเปิดไว้เปิดไว้ไวนีแสดงว่าสติไม่อยู่กับตัว จึงต้องเปิดอย่างนั้นเปิดอย่างนั้นคือช่องว่างแห่งความไม่มีสติของผู้ปฏิบัตินั่นเองจะว่าอะไรไปมันบอกชัดๆอย่อยางนั้นถ้าการต่อสู้ต้องเป็นท่าของคนมีสติพีจิพิจารณาใกล้ควรด้วยปัญญาโดยสม่ำเสมอนี่มันไม่ดูท่ามันไม่มีทำไง มีออกรรษาแล้วก็ลังลหลเข้ามาลังลหลามาทําไมออกไปนอกคับป่าในป่าในเขาที่ภาวนาน,น,นี่มาหัวสูงกืออยู่ที่มันเกิดประโยชน์อะไรผมให้หมู่เพื่อนออกไปก็ไปเพื่อความสงัสดวิเวกเพื่อการประกอบความภาคเพียรไม่ได้เพื่อมาหัวสูงกันอยู่นี่นั <c oughs> ่นเกิดประโยชน์อะไรสอนก็สอนแล้วอุบายวิธีการต่างๆและสอนด้วยความแน่ใจด้วยไม่ได้สอนด้วยแบบรูคคำคำในความรู้สึกเลย แต่เป็นความที่แน่ใจในการสอนหมู่เพื่อนก่อนหน้าจะนำวิธีการเหล่านี้ไปปฏิบัติความภาคเปลี่ยนของตนในที่เด็ดเดี่ยวเช่นในป่าในเขาที่ไหนที่เหมาะสมเข้าไปสิกลัวอะไรกลัวตายเรื่องความตายม่อยู่ในป่าในเขานี่นะมันไม่อยู่ดินน้ําอากาศมันอยู่กับตัวของเราเองอยู่ที่ไหนมันก็ตายได้ถ้าลมหายใจหมดแล้วอยู่ที่ไหนมันก็ตายได้กลัวหาอะไร นี <oung ing> ่พอออกพรรษาแล้วปรุปรับเข้ามาแล้วมายุ at at ่งก so in ันเปล่าๆผมก็มองดูเหตุผลของเพื่อนที่มาเข้ามานี่เพื่ออะไรอย่างนี้มันก็ไม่เห็นเพราะที่จะเป็นสาระแล้วอยู่นี่ก็อยู่มาานานแล้วประพฤติปฏิบัติเป็นยังไงออกไปก็จนจะไม่พ้นพรรษาปุปรับเข้ามามาเอาอะไรอีก สอนก็สอนเตรียมกําลังความสามารถแล้วถ้าจะปฏิบัติก็ควรจะเอาไปปฏิบัติแล้วอย่านั้นอะไรกันก็ไม่รู้ยัวเยียัวย่วเยีย่แย่แต่พระแต่หนึ่งแล้วก็อ,อกเราจะแตกด้วยนะหนักการปกครองพระหนึ่นงให้อุาทแนะนําสั่งสอนทุกด้านทุกทางมีหน้ำซ้ำยังมีเกี่ยวข้องกับประชาชนอีกมากมายเลย ถ้าเนน,นก็ไม่เด้นหน้าไรหลังอะไรที่ mm hmm. ทำง mm hmm. ไงกลมากเท่าไรก็ยิ่งเหลวไหลเลยไหลอย่างเห็นกันมานี่เป็นยังไงมันดีหรือมันเหลวไหลจนเรื่ไนนล่นี้จะววาจะวาก็ยังมี mm hmm. เห็นไหมล่ะถ้าดีเราจะไล่ก็สทำอะไมาดูสิ ิ่งก็พูดมากนะักไม่ก็ดีตอนค่ำละว,วันนี้อากาศอบอ้าวด้วยรู้สึกพอรู้สึกรู้สึกขึ้นมาแล้วจึงหยุดเพียงตรนนี้การพูดธรรมไม่พูดอะไรมากนะ,ะอือแล้วผ้าใหมท่ที่ใจจะลาสิกขาวันไหนเวลาใดล่ะฮะวันที่ไหนจิตกุศกามออืม แล้วจะอยู่ที่นี่ต่อไปหรือจับเด็ดไปสถานที่อะไรบ้างอะ่ะอยู่ที่นี่ครับอืมมีเท่าไหร่นี่พระเท่าไหร่มีเน้นเท่าไหร่นี่แล้ววันนี้อะไรเครื่องทยทานที่เข้ามาทอดกระถินอันนี้ใครต้องการอะไรก็ไปใช้นี่จะให้ผมจแจกเลยผมก็ไม่ทราบจะแจกอะไรองค์ไหนขาดเขินบกพร่องอะไร ใ่ผมแจกอะไรผมก็ไม่เคยแจกเพราะจะไม่ถูกกับจุดกับความมุ่งหมายของหมู่เพื่อนที่บกพร่องอะไรนั่นเพราะวันนี้เราเคยเปิดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วใครมีอะไร,ะไรต้องการอะไรก็มาเอาเลยไม่ต้องมาบอกมากล่าวผมผมให้มาบอกผมเปิดไว้ตลอดเพราะนี่เป็นของทุกคนใครขาดตัวกห่องอะไรก็ออรมาเอาเลยนั่นจะเหมาะยิ่งกว่าการแจกใครทราบจะแจกอะไร แล้วมีอะไรบ้างที่จะแจกให้เหมาะสมกับความต้องการของหมู่เพื่อนมันก็มองไม่เห็นแล้วจึงให้หาเอาต้องการอะไรให้เอาไปใช้เลยเท่านั้นเองนี่นก็มีเท่านั้นการปัปรจใจที่สําหรับแยกหมู่เพื่อนที่จะใช้ก็มีสําหรับแยกทําประโยชน์โลกสงสารเขาก็มีผมก็เคยปฏิบัติมาอย่างนั้นสําหรับความจําเป็นในวัดก็มีแยกไว้ประเภทหนึ่ง สำหรับช่วยโลกเขาดังที่เคยปฏิบัติด้ืยมาก็แยกอีกประเภทหนึ่งใช่แต่การเงินการทองนี้มันเป็นภัยผมจึงไม่ค่อยจะพูดอะไรทั้งเป็นค่าสิบต่อพระเลือยไม่ใช่ไม่เป็นแต่มันก็เป็นความจําเป็นที่เกี่ยวข้องกันก็ถูทถยไปยังไงต่เก็บไว้ที่นั่นว่าเก็บไว้ที่นี่ดังนี้พูดไม่ได้เพราะเป็นภัยเคยเห็นใช่หรือ,อสิ่งเหล่านี้มัน กบหัวใจของคนอันนี้บาปมีนรกที่ไหนเราก็เห็นไปแล้วในวัดทั้งหลายไม่ทราบว่าป่นว่ากี้ว่าอะไรเต็มไปหมดวงกรรมาฐานเหล่านี้มันจะก็จะแสดงถึงเรื่องอะไรก็ต้องเกี่ยวกับเรื่องความรอบครอบในการรักษาในการพูดการรักษาเพราะนั้นคําเยอะนี้ก็พอแล้วแหละยิยงลําบากที่จะพูดอย่างนั้นพูดอย่างนี้มันเสีย การปฏิบัติให้ถูกต้องตามหลักทำหลักวิน,ยนัยน,นั่นเป็นที่เหมาะและนอกจากนั้นให้เหมาะกับความปลอดภัยด้วยแั่นเน้นมีกี่เน้นนี่หืมไม่ไงอีกเนนหลายเนยนเรื่อยๆเนนก็เพิ่มท่าก็เพิ่มทั้งรถไม่มีนี่ กองกันอยู่นี่เฉยมันเกิดประโยชน์อะไรยั่วเยายั่วเยงานการอะไรก็ไม่คิดไม่อ่านมันเหมือนเขาเรียกเปรตหัวกุนเขาว่ะไม่ใช้หัวฮึกิ้งไปเลยนะ่ะหัวมีไม่ใช้เขาเรียกเปรตหัวกุนเขาว่ะเปรตคอขาดหัวกุนมีหัวอยู่ก็ไม่ใช้เอาความฉลาดมาจากไหน ออกพรรษาใครอยากจะไปเที่ยวที่ไหนภาวนาหาที่สงบสงัดก็ไปนะผมไม่ได้ห้ามก็ไม่ทราบจะห้ามเพื่ออะไรนอกจากที่ไหนที่เหมาะสมในการประกอบความภาคยันเท่านั้นเอาไปว่าอย่างนั้นผมพร้อมเสมอที่จะส่งเสรมิมหมู่เพื่อนในทางที่เป็นผลเป็นประโยชน์เฉพาะอ,อย่างยิ่งคือกิตตภาวนาพอออกพรรษาแล้วเข้าป่าเข้าเขาอย่างแต่ก่อนเขาเป็นมาอย่างนั้น อย่างเราอยู่กับสมัยที่เราอยู่กับพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นออเป็นอย่างนั้นในป่าในเขาหาภาวนาธรรมะมักเกิดหรือเกิดในที่แค้นแค้นกันดานในที่ลำบากลำบนในที่กลัวกลัวเราเชื่ออันนี้เพราะอะไรก็ตามถ้าเราไม่สัมผัสสัมพันธ์ดูก่อนแล้วเราจะไม่ทราบ เราต้องเข้าเป,เป็นผู้ไปปฏิบัติสัมผัสสัมพันธ์ดูด้วยตัวเองของเรานั่นแหละมันถึงจะทราบได้ดียกตัวอย่างเช่นในพระาวาตที่พระองค์สอนเป็นอนุสตร์สุดท้ายนั่นว่าลุคโมเลเซนาสนังนิสายปปะพชาตัดทัตเตยาวะกีวังลุาโูกรณีนี่เป็นตน้นนะชว่านมาชาวทั้งหมดแล้วให้อยู่ตามล้คมูลล้ม,มงลงไม้ นะจเะอ้จากนับบ้นดาวกระตามป่าชัดถ้ำเงื้อมผาซึ่งเป็นที่สงัสงดวิเวกทั้งนั้นนี่นี่ท่านบอกอนุศาสตร์เครื่องคร่ำสอนแต่ออกผู้บวชใหม่ให้ทำความุุสาพยายามอย่างนั้นตลอดชีวิตเถิดฟัง,งสีสิมีน้ำหนักทุกบททุกบทถ้าฟังด้วยความใช้สติความ พ,พ,พิจารณาทางด้านปัญญาแล้วเราจะเห็นความหนักแน่นแห่งธรรมเหล่านี้ว่าเป็นที่แน่ใจตายใจได้พึ่งเป็นพึ่งตายได้จากธรรมบทนี้โดยไม่ต้องสงสัยถ้าได้ปฏิบัติตามอย่างนั้นนะมันมาชาวสม,มุนไ้เธอทั้งหลายไปอยู่ตามรูปมูลโลกไม้เนี่ยฟังดิป่าใ้เขาตามถ้รน้ำผาป่าท้าป่าชัดะแล้วอุตส่าห์พยายามอยู่อย่างนั้นตลอดชีวิตเถอ สิ่งที่เหลือเฟือนั้นก็บอกวิหารโรปาซาโดห้ามยังคูห้าอะไรว่ไปอันนี้เป็นสิ่งเหลือเฟือท่านก็ไม่ห้ามแต่มันเป็นสิ่งเหลือเฟือเข้าไปแต่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่จําเป็นที่เหมาะสมที่สุดดังที่กล่าวนี้นะแล้วที่นี้เราเพียงแต่เราฟังเฉยว่าอ,อยู่ตามลูกขมูลร่วมไม้ชายป่าชายเขาเงี้ยโดยที่เราไม่ได้เข้าไปสัมผัสสัมพันธ์เราไม่ได้เข้าไปอยู่ดูทดลองดู เราจะไปทราบความหมายของสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไรเนี่ยพระพุทธเจ้าผู้ทรงสอนพระองค์ทรงสัมผัสสัมพันธ์กับสิ่งเหล่านี้มาแล้วจนเป็นผลได้ผลเป็นที่พอพระไทยจึงนําพระอุวาตเหล่านี้มาสอนโลกเนี่ยมาสอนพระเราพวกเราเป็นปเพียงฟังไม่ได้สัมผัสสัมพันธ์คือไม่ได้ปฏิบัติตามธรรมเหล่านี้แล้วเราจะไปทราบความหมายลึกตื้นย่ายละเอียดของธรรมเหล่านี้ได้อย่างไร ไม่ทราบเออต้องเป็นผู้ปฏิบัติคือเราต้องเป็นผู้ปฏิบัติเองเราต้องเข้าสัมผัสสัมผเองคือเราต้องไปอยู่เองเอ,อือตามที่ว่าเนี่ยคือลูกขมมลต้นไม้เนี่ยแล้วในป่าในเขาในถ้ำเนื้อมผาอเมฐานที่หน้าบาดเยวหน้ากลัวเกี่ยวเปล่าอือแล้วเป็นยังไงจิตใจเวลาอยู่อย่างนั้นอี่เอาย่นเข้ามาอีก เช่นการอยู่ร่มไม้ไม่มีที่มุงที่บางไม่มีที่ป้องกันภัยอะไรเลย,ยหากว่ามีก็เพียงแต่การแดดการฝนด้วยมุง้งด้วยกดเท่านั้นไม่ได้มีผ้าไม่มีฝาไม่ไม่มีไม,ไม้ไม่มีฝา,ากระดานหรือหรือไม่ <c oughs> เป็นเงื้อผาอะไรพอที่จะอยู่ด้วยความคล้าคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายการอยู่เปลี่ยว ในร่มไม้เช่นนั้นกับการอยู่ในที่กำบังในที่หลบมีที่หลบภัยอย่างนั้นความรู้สึกของเราจะต่างกันอย่างไรนี่ต้องไปสัมผัสสัมผัสเองถึงรู้แต่นี่เมื่อเราไปอยู่ในร่มไม้ไม่มีที่มุงที่บังโอ,อไม่มีที่ที่กำบังเพื่อความหลบภัยทั้งหลายมีส่วเป็นต้นนะะแล้วอยู่ร่มไม้่เลยแล้วเป็นยังไงที่นี่ความรู้สึกมันจะว่าเบ๋ มันจะหวาดจะเสียวจะกลัวรอบตัวเลยเพราะที่ไหนก็ไม่มีที่เกาะจิดไปยึดไปเกาะตรงไหนพวเป็นที่พึ่งไม่มีเพราะมันไม่มีที่จริงๆที่เกาะเช่นกระดานสานี่่างนี้ก็ไม่มีสาแอมไม่มีฮะตัวนี้เป็นต้นนะเราพออยู่ที่ล้มไม้เป็นยังไงที่มีความรู้สึกนี่แหละมันกลัวมากเมื่อกลัวมากจิตไม่มีที่ที่เกาะหาเกาะตรงไหนว่าจะปลอดภัยก็ไม่มีที่เกาะก็ถอยเข้ามาเกาะทำสิ จะทาบทใดก็ตามที่นี่จะพูดโทธรรมโมสังโฆหรือบทใดก็แล้วแต่เถอะนี่ละทำเนี่ยนี่เป็นเกาะกําบังอีกเก,าะ,กาะเข้าติดนี่ปับ๊บหน่อยจะเป็นจะตายก็มอบไว้กับนี้แล้วก็เด่นขึ้นเด่นขึ้นเด่นขึ้นสร้างความมั่นคงสร้างความอาจหานชานชัยขึ้น,นกับใจของตนสร้างความสงบขึ้นภายในจิตใจด้วยคาบริกรรมด้วยการตัดเป็นตากตายนั้นจนปรากฏปรากฏเด่นชัดขึ้นภายในจิตใจเลยนี่เรียกว่าได้สัมผัส สัมผัสทั้งความกลัวในลูกขมูลเช่นนั้นสัมผัสทั้งอัตทั้งธรรมความกล้าหาญฉานัฉเป็นขึ้นภายในจิตนี่ถ้าลงในสัมผัสด้วยตัวเองแล้วต้องทราบแล้วนอกจากนั้นก็ยังทําให้ทราบความมุ่งหมายของพระเจ้าที่ทรงแสดงไว้อีกว่าเป็นอย่างไรบ้างงานเป็นยังไงแล้วข้อเหล่านั้นเป็นยังไงเราพึงเทียบนําข้อเดียวนี้ไปเทียบอนุสาสี อก,ก็มีกิตสี่นะคืออนุศาสสีเนี่ยมาบินทวารเสนาสะนะกีฬานะเพสให้เรานําไปปฏิบัติตามหลักทุกวิะเจ้าทรงสอนทุกแง่ทุกมุมทุกข้อที่นี่แล้วเราจะสัมผัสเองทุกอย่างทุกอย่างแล้วเราก็ทราบความมุ่งหมายนี่เป่าอะไรบ้างเนี่ยเอาอะไรเอาอไม่ได้ับได้เสียง หอดากตัวห้หอบไปน Teraz, like <S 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 ี้นไอ้ป um ังนี่ตะ้อนตีเผางไปมันเห่าแล้วไม่ได้สรได้เสียงมาน่ะไปตะค้อนตีเางไปมนูภาษาง่ยมากห่าความเราได้ทำดูเราก็ทราบความหมาย ทั้งสถานที่ดังที่ว่านี้ทั้งรถแห่งธรรมที่ปรากฏขึ้นภายในจิตเพราะอยู่สถานที่เชน่นั้นนะอันนี้ทำทั้งหลายกเหมือนกันที่ท่านวัดแสดงว่าสมาธิว่าปัญญาวิมุตติลุดพพลเมื่อเราได้สัมผัสเข้าไปตั้งแต่เริ่มจิตเป็นสมาธิสมาธิขั้นใดเริ่มเข้าไปโดยลําดับล,ลาดาจนกระทั่งถึงสมาธิที่ละเอียดสุดชุดกําลังของสมาธิเท่านั้นก้าวจากนั้นไปไม่ออกพูดง่าย พอสมาธิที่เต็มภูมิแล้วย่อมเต็มเช่นเดียวกับน้ําเต็มแก้วจะให้เลยนั้นไปไม่ได้นี่พอภูมิสมาธิก็เต็มภูมิก็รู้ชัดปัญญาป,ญปัญญาเมื่อได้ออกภายในจิตตภาวนาของเหล่านี้ออกในแง่ไหนแง่ไหนแล้วจะสอดแสดงถึงเรื่องความเสด็จไปของพระพุทธเจ้าโดยอัดโดยธรรมตลอดถึงพ้นถุ ความพุทุกของโภคก็จะทราบไปโดยในเดียวกันนี้เองคือมันนิ่งถึงกันยิ่งถึงกันปัญญาแก้กิเลสเป็นปัญญาประเภทใดเมื่อปาปรากฏปัญญาปรากฏขึ้นในใจของเราและแก้กิเลสอยู่ภายในใจดวงเดียวกันนี้เป็นอย่างไรก็ทราบไปถึงเรื่องของพระเจ้าทรงแก้กิเลสเหมือนกันเราแก้กิเลสได้ทะลุป,ปูปรงหมดด้วยปัญญาประเภทใดบ้าง เราก็จิตของเราก็อย่งถึงเรื่องของพระเจ้าที่ทรงผ่านพ้นไปก่อนแล้วด้วยพระปัญญาและนํามาสั่งสอนเราโดยไม่ต้องสงสัยนี่คือมันอย่างถึงกันอย่างถึงกันเลยเพราะความสัมผัสของเราเนี่ยเป็นของสัมผัสมากถ้าอะไรๆก็ไม่สัมผัสอะไรก็ไม่สัมผัสเชื่อมันก็เชื่ออย่างนั้นแหละไม่ได้เชื่ออย่างฝังใจแน่ใจตายใจลึกซึ้งความเชื่อจากหลักความจริงนี้ลึกซึ้งมากนะ เป็นก็เป็นตายก็ตายไม่มีคำว่าถอนความเชื่อจากความจริงกับความจำมันต่างกาันความรู้สึกอ่ะละพอแล้วนะอฝึกมาก็เลยมันเกะดี